สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำไฟ LED ครับ จะเป็นไฟ LED ที่ใช้สำหรับแบต เครื่องมือช่างนะครับ จะเป็นแบตขั้ว MT หรือว่าขั้ว MAKITA นะครับ จะเป็นแบตลิเธียมที่มีแรงดัน 21 โวลต์นะครับ ซึ่งไฟ LED แบบนี้นะครับ จะใช้แรงดันไฟ 21 โวลต์เท่านั้นนะครับ จะใช้ 12 โวลต์นี่ไฟจะไม่สว่างนะครับ เขาจะมีขั้วเนี่ยแบบนี้นะครับ จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ จะมีเขี้ยวสวมเข้ากับขั้วของแบตลิเธียมตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดีกว่านะครับ การใช้นะครับก็เป็นแค่สวมเขี้ยวนะครับของไฟ LED เข้าไปแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็กดสวิตช์ไฟ แสงไฟก็จะออกนะครับ นี่สว่างจ้าเลยนะครับ นี่เราไปลองที่มืดกันดีกว่านะครับ ผมจะลองในห้องนะครับ นี่ในห้องนอนนะครับ จะให้แสงสว่าง เยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปมาลองข้างนอกบ้านนะครับ นี่สว่างไหมครับ เป็นไงกันบ้างครับ เรื่องของ แสงสว่างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะให้สว่างแสงสว่างเยอะมากเลยทีเดียวครับ ก็มีประโยชน์มากนะครับสำหรับไฟ LED แบบนี้เนาะนะครับ ทั้งจะไปสวนไปไร่เดินป่านะครับ แล้วก็ ในยามที่ไฟฟ้าดับนะครับ ก็จะใช้เป็นแสงสว่าง นะครับส่องสว่างทั่วเลยนะครับ ก็หากใครสนใจไฟ LED แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ รวมถึงหากใครยังไม่มีแบตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ให้ ด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ